รูแผนกแต่
สวัสดีค่ะช่องพลายทองเงินนะคะ
ก็เจอได้เพราะมีแผลโละ ก็จะเจอ
ค่ะวันนี้มี
ข้อ เพราะสิวแผนกก็จะ
สัตวแพทย์นะคะ
ถ้า ควรแผล
มาฝึกงานค่ะ มาดูแผลของพ่อใหญ่ค่ะ
แผลในทาง abscess ครับถ้าเป็น abscess แผล
วันนี้พ่อใหญ่ค่ะจะให้ความรู้กับคุณหมอ
ก็ลอง
ที่มาฝึกงานค่ะ
ได้ ถ้าเป็น abscess แบบเนี้ย abscess แบบนี้ ไปเรื่อย
คุณหมอนัดก็จะ
แผลขึ้น
ให้ความรู้นะคะกับน้อง คุณหมอ
ออก ผ่าตัดออกได้
ก็จะให้ดูขั้นตอนค่ะ การล้างแผล นี่นะคะ ก่อนที่เราจะ ใส่ยาเราก็จะ เอาหนองละรีดหนองออกมาก่อน
แต่ถ้าไม่ไม่เอาหนองออกทุกวันเนี่ย ก็คือมันจะเกิดการเจ็บปวดการอักเสบเพราะหนองก็คืออะไรสร้างเยื่อ คือมันก็จะเป็น pus pus ก็คือเล่น discharge pus ก็จะเกิดจากอะไรภูมิคุ้มกันทางร่างกายใช่ไหม เม็ดเลือดขาว macrophage จับกินแบคฟอร์สร้างเป็นหนองออกมา แต่หนองเนี่ยก็คือทำให้เกิดการอักเสบได้ถ้าไม่ถ้าร่างกายเนี่ยไม่ไม่ได้กำจัดออก ก็คือทีเนี้ยมันจะมันกำจัดออกไม่ได้โดยทางที่ว่ารูมันเล็กค่อนข้างแผลค่อนข้างที่จะเยอะ
คุณหมอนัดก็จะ
ฉะนั้นจำเป็นต้องล้างแผลออก
ให้ความรู้นะคะว่า
เคยผ่าให้เปิดแผลกว้างขึ้น
หนองของพ่อใหญ่ค่ะต้องทำการล้างทุกวันค่ะ
แผลบางส่วนมันก็เล็กลง จะเล็กลงแต่ก็ไม่ได้เล็กลงทั้งหมดเพราะแผลมันเยอะมาก ทำได้ด้วยการก็คือต้องล้างแผลทุกวัน แผลลุกลาม และสำคัญก็คือบางส่วนก็คือเป็นไปความเสี่ยงหมดแล้ว แล้วก็อ่าแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือยังยังเป็นแผล ที่ยังฟอร์มหนองอยู่
พ่อใหญ่ก็ยังล้างแผลทุกวันนะคะ
จริงๆแล้วแผลคนก็คือเป็นแผล หายได้โดยการก็คือให้มันแค่ก้อนเดียวก้อนเล็กๆสามารถผ่าตัดเอาออกได้ แต่ถ้าเป็นแผลเยอะๆเนี่ยยาก
หมอสองท่านนะคะ มาดูงาน กับพ่อใหญ่
อะไรคันนี้รู้
พ่อใหญ่ล้างแผลก็
พรุ่งนี้พี่เรียนไปไหนไหมล่ะ
นะฮะ
พรุ่งนี้ไปไหนไหมล่ะ
วันนี้ไปนู่นไป
ถ้าเห็น
ไปงานบอก
ใช่ไปบุรีรัมย์
โอ้ย้อนแสงหรือเปล่านะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ
ไปช่วง
ถ้าย้อนแสง
ไปเอาไป
เพราะว่า
ช่วงเช้าช่วงบ่ายไปทั้งวัน
จะย้อนแสงนะคะ ฝั่งนี้ค่ะไม่ย้อนค่ะ
ก็ไม่เช้าใส่กินข้าวกินปลา กินข้าวสิบโมง กินข้าวกี่โมง ตอนแปดเก้าโมงเหรอ
กลับมากี่โมงให้ ใส่ลิงถุงมือ
ค่ะตอนนี้คุณหมอนัดนะคะก
ก็จะเป็น disinfectant disinfectant ก็คือพวก
็
ยาฆ่าเชื้อนะครับเป็นโพวิดีน
กำลังจะบอก
อันนี้ก็เดี๋ยวต้อง dilute
ตัวยานะคะที่ใช้รักษาพ่อใหญ่
dilute การ dilute แต่ละแต่ละครั้งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กับอะไรถ้าแผลก็มีการ dilute อีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งแผลในช่องปากอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะได้เรียน อันนี้แค่รู้ไว้ว่ามีอะไร ล้างเสร็จกระบวนการเสร็จแล้วก็ใช้ยา ใส่ยา บางทีถ้าเป็นเป็นโพรงใหญ่ๆก็ใส่ก๊อซ
นายแบบของเราค่ะเมื่อวานก็
เขาเรียกว่าทำซีตอน ซีตอนคือเอาก๊อซเนี่ยชุบน้ำยา
ไปแห่นาคนะคะ วันนี้ก็จะเป็นนายแบบให้กับ
แล้วก็ยัดเข้าไป ให้ยามันอยู่ข้างใน
คุณหมอค่ะ
นายแบบนายแบบของโครงการ
<laughs>
คุณหมอใช่ไหม
ฮะ
มาควานเลนมา
ผม
ช้างนิ่งช้างนิ่งเลยเป็นในแบบบ่อย
พ่อใหญ่เป็นนายแบบของ
พ่อใหญ่ก็จะเป็นนายแบบบ่อยนะคะ
เป็นในแบบโครงการ
<laughs> เกี่ยวกับเอ่อทางการแพทย์นะคะ
สาธิตทุกงาน
<laughs>
ทั้ง
พ่อใหญ่ใจดี
ทางการแพทย์แล้วก็ทั้ง ทุกงานครับผมถ้ามีงาน
ดาวลงดาราไปหมด
ดารงดารา <laughs> ไปได้ค่ะ
เออถ้ามีงานก็รับดาราทุกงานพ่อใหญ่
พ่อใหญ่รับได้ทุกงาน
ได้แล้วบอกพี่เล่น
เสร็จแล้ว
มา มา มาเตรียมยาค่ะ ควาน
เอาเตรียมยานะ
มาเตรียมยากับคุณหมอค่ะ
แล้วก็ ยาผสมใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ใช่ครับพี่ลีน
ผสมนะเดี๋ยวยังไม่ผสมบอก
เอาน้ำก่อนน้ำก่อนไง
ยัง
ผสม
เอาน้ำเกลือใช่ไหม
ไม่ ผสมอ่ะ นี่ก่อนไง ยาล้างแผลก่อน
นั่นแหละ
นี่เอาตัวนี้เปิดแล้วเนี่ย
ไหน
ยังไม่หมด ค่ะ ก็ เหมือนทุกครั้งนะคะ การล้างแผลก็จะมีน้ำเกลือ ก็มีเมกตาซีน
นี่วะ
เอาพอเล่น เจ้า เอาน้ำมาก่อนสิ
แพ้แล้วหนึ่งเรา เรื่องเดียวบอก ประมาณนี้โดยประมาณนะ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าล้างช่องปากจะเป็น ศูนย์จุดสองสองห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมยาค่ะ
โพวิดีนไม่ต้องพ่นช่องปาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะไปรูทที่บอกถ้าเราไปรูทแรงเกินไปมันจะกัด
ก็มีผ้าก๊อซค่ะ ผ้าก๊อซ ผ้าก๊อซ คอเลนผ้าก๊อซค่ะ
ความรุนแรง
เป็นไงคุณหมอสบายดี
สบายดีครับ
เพราะผมไม่ได้ใส่หน้ากากผมเป็นอยู่ห่าง
พอเราถามลูกผมก็ลืม
<laughs> ท่านผู้ใหญ่เหมาค่ะ คุณปู่นะคะ ก็
สวัสดีครับ
มาเยี่ยมด้วยค่ะ
ยำไป
ตัดไว้แล้ว ตัดไว้แล้วก็มีนั่น
ตัวนี้หมอวันนี้
เตรียมพร้อมมาก
ควันเลนเจ้า ใส่ถุงมือหรือยัง
หมอนี่
ให้คุณหมอทำก็ได้นี่
เดี๋ยวได้เป็นลูกมือก่อน
อ๋อค่ะ ควานเลนจะสาธิตให้ดู
วันเล่น โอ้
ยังอยู่ปีน้อย
นะคะ
โอ้ วันนี้
ยังปีน้อยอยู่
<laughs>
ตอนนี้วันนี้ผมเป็นอาจารย์ก่อนใช่ไหมครับ
เป็นผู้ลาแล้วก็ผู้ช่วย
โอ้
เดี๋ยวมีผู้ช่วยให้ให้รู้กระบวนการ
โหมือก็ใหญ่เนอะใส่ยากด้วย
เพราะเดี๋ยวทำแล้วไม่เข้าใจ
ปกติผู้ช่วยเขาจะจะช่วยใส่ถุงมือนะคะ คุณหมอ เพราะว่าคุณหมอ <laughs> ท่านนี้มือจะใหญ่ผิดปกติ
โอ้ยใส่ไม่ได้เปียกน้ำมันเลยใส่ยาก
ที่เองต้องเอาไอ้ถุงมือยางใหญ่ๆสีส้ม ที่เขาขัดห้องน้ำ
โอ้โอ้แบบนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ
ไม่ได้อยู่ในห้องผ่าตัดไง
<laughs> ค่ะก็จะให้ควานเลน ใส่ถุงมือก่อนนะคะ สองข้างนะคะ
โอ้จนฆ่าช้างเอางา
<laughs>
เล่นอะไรไม่เล่นเล่นจนฆ่าช้างเอางา
เขา เขาเลือกให้สมบทบาทไง
เรื่องอะไรตอน
คุณหมอแซวนะคะว่าควานเลนได้แสดงหนังอะ
เขาก็ เรื่องสาลีเริ่มเปลี่ยนไงตอนช้างป่าครับ
เขาได้แสดง
ที่ของใครวะ
สารคดีค่ะ
คิด คิดเป็นหัวหน้า
ที่อันเดียวกันที่พวกที่สมัยเป็นกรมป่าไม้ไหม
ก็หลายปีแล้วนะคะประมาณ
อันเดียวกันใช่ไหม
มาเป็นกรมป่าไม้
ห้าปีห้าปีได้แล้วค่ะ
ที่สมัยเป็นกรมป่าไม้ พวกกระจวบพวกนั้นเป็นกรมป่าไม้
อันนี้คือ
แสดงสารคดีเกี่ยวกับช้างนะคะ
ลักลอบฆ่าช้างเอางา
เป็นผู้ลักลอบ
อันนี้ตอนนั้นไว้หนวดไว้เขาเนี่ย
ค้าช้างนะคะ
บอก เต็มเลยใช่ไหม
นี่ก็จะเตรียมยาก่อนค่ะ
ตะลอยเป็นหัวหน้า
ตอนเราไม่ได้
ลูกน้อง
หัวหน้าครับปี หัวหน้าเดินพอพอฉากฉากฉากเดินก็เปลี่ยน
อ่ะ
ฉากยืนก็ไม่เป็นไร เขาเปลี่ยนฉากเดินก็ให้คนอื่น
เพราะว่าหน้าเขาให้ไงหน้าหน้าเขาให้เขาก็จะใช้เฉพาะหน้า
โอ้ถ้าไปหน้าห้านไม่มีใครกล้าเข้าแล้วไว้หนวดไว้เขาไปอย่างนี้ใครจะกล้าเข้า ไปหน้าห้าน
อันนี้ก็ทำตีตอนตีตอน
นี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
เอายา
ที่ใส่ผ้าก๊อซเพราะว่าถ้าใส่เยอะจะลื่นค่ะผ้าก๊อซจะหลุดได้
ก็จะใส่ มันก็จะใส่ไม่ได้ก๊อตก๊อตมันต้องมีส่วนที่มันซับหนอง ซับเศษคัดหลั่งไปด้วย
ขั้นตอนการเปลี่ยนยาค่ะ
โอ้คุณหมอเลน
ต่อไปก็จะเป็น
อันนี้เป็นอาจารย์หมอครับ
<laughs> วันนี้ควานเลนค่ะ ก็จะ สาธิต
โอ้ไม่ได้อยู่
วิธีการล้างแผล
หนู
ให้กับ
กินหญ้าหมดเลย
คุณหมอดูค่ะ
อืม
กินเหลือเกิน
กินโคลนเหรอครับลุงหมอ
กินเนี่ยยังไม่เข้าไปดูเลยเนี่ยมามองดูหญ้าเนี่ยหายหมดเลยหญ้ายังสวยเลย
นี่นะคะ ก็จะล้างเหมือนทุกครั้งค่ะ
ก็จะล้างเมื่อกี้ล้างน้ำเปล่าใช่ไหมก็จะล้าง ตัวฆ่าเชื้อก่อน ครับตัวฆ่าเชื้อก็คือล้างก่อนทีนี้ระยะเวลาฆ่าเชื้อเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า อ่า contact time รู้จัก contact time ไหมครับ ระยะเวลาที่ยาฆ่าเชื้อ ถ้า contact time แล้วล้างแป๊บแป๊บแป๊บสังเกตว่าแผลจะไม่อยู่ ใช้ contact time เนี่ยดูดีๆเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ ห้านาทีถึงเจ็ดนาที แต่จังหวะที่เราล้างไปเนี่ย ล้างล้างล้าง
เห็นคุณหมอ
ล้าง เราอาจจะยังไม่ล้างเชื้อ
ก็คิดถึงคุณหมอแตงกวานะคะ
ก็ไปล้างอีกฝั่ง ก็ครบพอดีวนมา
ตอนที่คุณหมอไป ย้ายที่ทำงานใหม่ก็มาลาพ่อใหญ่ด้วยค่ะ
ตอนนี้เสร็จแล้ว
โน้นเห็นไหมครับก็จะทิ้งเวลาให้มันเกิด
ก็
contact time ก่อน
พ่อใหญ่จะมีแผลทั้งสองข้างนะคะ ที่ไหล่ พ่อใหญ่ใจดีนะคะ ไม่ได้ใส่ปลอกขานะคะ
มาโทษนะ
ก็ยืนนิ่งนะคะ ให้คุณหมอมาดูงาน มาดูวิธีการรักษา ช้างที่มีแผล ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือต้องล้างน้ำเกลืออีกค่ะ
โดยโดยโดยหลักการคือให้จุดพักให้แห้ง คือการถุงยา ใส่ยาให้ให้ก๊อซตรงนี้แล้วปล่อยให้พัก
พ่อใหญ่เขาก็รู้นะคะ เพราะว่าล้างทุกวันค่ะ รู้ด้วยค่ะ เวลาล้างแผล
ผมล้างไม่ดิ้นเนาะเวลาคุณหมอล้างดิ้นเลยเนาะ
<laughs>
ชอบอ่ะ
ดูจะเอามือพักไว้ที่งา
ขูดเลย
แล้วควานนี่
ก็ต้องล้างทั้งสองข้างค่ะ น้ำเกลือ
ขูดขูด
ล้าง
ไม่ล้าง
ล้าง
เอ้ยแต่แต่ของเจนล้างได้
เพราะว่าใช้ดีเขาไม่ล้าง
ของพี่ของพี่พวกพี่อย่างเงี้ย
ล้างอย่างนี้
ตัวหมอไม่ได้เนาะมันอันตรายอ่ะมันผสมมา
พอมันจะหมอไปจับที่นู้นที่นี้มา
ใช่ไหมอ่า
พ่อใหญ่ก็
คือดี
ใจดีนะคะ
จับไป
ล้างแผลได้ ขั้นตอนสุดท้ายของการทำแผลให้พ่อใหญ่ก็จะใส่ยาค่ะ เบตาซีน
แต่ลำปางก็จะมีมือเนี่ย มือที่หมอเขาก็ใช่ แต่หมอไม่ใส่ไม่เอาหมอทำที่เลย
มองไม่ไปแล้วแต่ว่า
แต่ถ้าได้ฝึกลำปางก็จะทำประมาณนี้แหละ
อ๋อ
เพราะมีอยู่ซอยสองเชือก
อ๋อ
ลำปางนี่สาหัสสากันเด้อลำปาง
อ๋อ
มาฝั่งนี้ได้ค่ะคุณหมอ เพราะว่าฝั่งนู้นไม่ได้ใส่ผ้าก๊อซค่ะ
ระวังอยู่นู่นนี่ครับผม
รอใส่ใส่ก๊อตมันจะเป็นโพรงข้างนี้จะเป็นโพรงนะ
งั้นทีนี้ต้องใส่ตรงนี้
ฝั่ง ฝั่งนู้นไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่ฝั่งนี้ค่ะ
ถ้าเป็นคนก็ มันจะบาง อ่าแล้ว ตรงปากก่อนนะครับ graft graft ไม่คือเนื้อ skin graft
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะใส่ผ้าก๊อซค่ะ
ที่มันเยอะๆเริ่มต้น
เพื่อไม่ให้ปากแผลปิดค่ะ เพราะว่าปากแผลข้างนอกจะปิดเร็ว ถ้าเราไม่ใส่ผ้าก๊อซ พอปากแผลเริ่มเล็ก การล้างแผลก็จะลำจะยากขึ้นค่ะ เพราะว่ารูจะเล็ก ก็จะใส่ผ้าก๊อซด้วย
ดูไม่ได้หายจากแรงแก่ที่ปาก ภูมิคุ้มกันด้านอื่นค่อนข้างดี อะไรที่กระทบกับร่างกาย
โอ้
เป็นเย็นเลย การทำแผลตรงปากเปิดดูกว้าง วันนี้ถ้าไม่ได้กลับมาทันเนี่ยให้ดูโชว์ นะตาดูโชว์
เสร็จแล้วครับล้างแผลวันนี้ครับผม
ขี้พอดี ขี้พอดี
พอดีเลยให้ควานทำงานพอดีเลย
ขี้เสร็จจะไป เยี่ยว
ช่วงนี้พ่อใหญ่กินเยอะค่ะ หลังจากหายตกมันเสร็จแล้วค่ะ
มาแล้ว ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดมาแล้วขี้เสร็จจะต้องเยี่ยว
การ ล้างแผล ทำแผลให้กับพ่อใหญ่
ที่บอก ครับมันจะเยี่ยวไหม
ตอร์ปิโดนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ล้างแผลให้พ่อใหญ่เสร็จแล้วนะครับ
นะคะให้
ครับ
ความรู้กับ
ให้ความรู้แก่
กับ
นักศึกษานะครับผมที่มา
ไม่ใช่ค่ะ
เวลาเดิน
อะไรครับ
แพทย์สัตวแพทย์แล้วค่ะจบ
เราจะดู
สัตวแพทย์นะครับให้ความรู้ครับผม
มาฝึกงานค่ะ
ว่าช้างเพศไหนเป็นช้างตัวเมีย
ครับ จากคลิปนี้ก็
ช้างเพศไหนเป็นช้างตัวผู้
อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เราจะดูจากรอยฉีก
ในช่องพลายทองเงินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
เราจะดูจาก
สวัสดีครับน้องยายสวัสดีครับพ่อ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงก่อนนะสวัสดีครับก่อนเสียง
เออเราจะดูจากรอยฉีก
เอาครั้งหนึ่งเสียงครับก่อน
ตัวเมียเนี่ย ตัวเมียเนี่ยจะเป็น
โอเคครับผม